สวัสดีครับ ขวัญใจชาวสวน คืนนี้ตีสาม เริ่มต้นปีใหม่ด้วย อากาศหนาวๆของลิเวอร์พูลเนาะ <laughs> วันนี้ก็จะเปิดบ้านต้อนรับนิวคาสเซิลนะครับ ถ้าชนะแมตช์นี้ได้ก็จะเป็นที่หนึ่ง อย่างไร้เทียมทานนะครับ แต้มก็จะห่างที่สอง สามแต้ม ซึ่ง ต้องบอกว่า นาทีนี้ ทีมที่น่ากลัวเนี่ยไม่ใช่อาร์เซนอลกับแอสตันวิลล่านะครับ แต่คือแมนซิตี้นะครับ เพราะแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลเนี่ยแข่ง สิบเก้า เท่ากัน ถ้าวันนี้ลิเวอร์พูลชนะ ก็จะเป็น สี่สิบห้า ก็จะทิ้งแมนซิตี้ไป ห้า แต้ม แล้วก็ทิ้งทีมอื่นไป สาม แต้ม สาม แต้ม ห้า แต้มประมาณนี้แหละ แต่แมนซิตี้อ่ะ พอช่วงท้ายๆเงี้ย มันตึง มันเขี้ยว ผมว่าสองทีมเนี่ย น่าจะเป็นคู่แข่งกันเหมือนเดิม ห้า นัดหลังสุดของลิเวอร์พูลก็ชนะ สาม เสมอ สอง ส่วนนิวคาสเซิลเนี่ย ชนะ หนึ่ง แพ้ สี่ ผู้เล่นบาดเจ็บของลิเวอร์พูลก็จะมี แอนดรูว์ โรเบิร์ตสัน ซิมิการ์ด เจอร์มาติป ไบเซติก เบนโดก เตียโก้ คาลันตาล่า แล้วก็ข่าวดี แม็กลิเตอร์ กำลังจะหายเจ็บกลับมาลงสนามแล้ว ไม่รู้ว่าวันนี้จะลงได้หรือเปล่านะ ส่วนนิวคาสเซิลนี่อาการหนักเลย เก้า คนนะครับ ก็มีโตนาลี่เนี่ยติดโทษแบน ฮาวิบาน เจ็บ เอเลียต แอนเดอร์สัน ยาคอบเมอร์ฟี่ นิกโป๊ป แมตต์ทาร์เก็ต โจวิลล็อก ข่าวดีก็ได้ จามาลเซล หายเจ็บกลับมา ก็ไปลุ้นว่าจะฟิตลงสนามทันไหม ในแอนฟิลด์เนี่ยลิเวอร์พูลเตะไปแล้ว เก้า นัด ชนะ เจ็ด เสมอ สอง แพ้ ศูนย์ เก็บได้ ยี่สิบสาม แต้ม ในลีกปีนี้นะครับ ทีมที่ยังไม่แพ้ใครในบ้านเลยก็มีแอสตันวิลล่า ลิเวอร์พูล แล้วก็แมนซิตี้ ส่วนนิวคาสเซิลเนี่ยในการเล่นเป็นทีมเยือนนะครับ เก้า นัด ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ หก เก็บได้ ห้า แต้มนะ การเล่นเกมเยือนของนิวคาสเซิลนะครับ ทั้งลีกเนี่ย ยี่สิบ ทีมเนี่ย นิวคาสเซิลดีกว่าเชฟยูไนเต็ดแค่ทีมเดียว แมตช์ล่าสุดของลิเวอร์พูลก็บุกไปชนะเบอร์ลี่ สองศูนย์ ส่วนแมตช์ล่าสุดของนิวคาสเซิลเนี่ย แพ้ฟอเรสต์คาบ้านตัวเอง หนึ่งสาม ห้า นัดหลังสุดที่เจอกันนะครับ ระหว่างลิเวอร์พูลกับนิวคาสเซิลเนี่ยลิเวอร์พูลเอาชนะนิวคาสเซิลได้ ห้า นัดรวดเลย คาดว่าวันนี้ลิเวอร์พูลน่าจะมาในแผน สี่สามสาม โกก็จะเป็นอลิซองเหมือนเดิม หลังสี่เนี่ยใช้เทรนต์อาโน โคนาเต้ ฟันได แล้วก็โจโกเมส โจโกเมสนี่ ยิ่งเล่นยิ่งดีนะ ในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะ เติมเกมนี่แบบ โคตรเดือดอะ ยิ่งถ้าใครจำได้นะแมตช์ที่เจออาร์เซนอลเนี่ย นอกจากตามประกบซาก้าจนอยู่หมัดจนซาก้าเล่นไม่ได้นะ แถมเกมบุกยังบุกขึ้นไปเปิดขึ้นไปยิงได้ ถือว่าแบบ ไม่เอาจัดเลยนะ กลางสามเนี่ยใช้เอนโดเป็นกลางรับ แล้วก็ใช้โซบอสไลกับคติโจนเป็นตัวทำเกม เกมลุกสามคนใช้โคดี้กักโป ดาวินนูเยส แล้วก็โมฮัมเหม็ดซาร่าลิเวอร์พูลชุดเนี่ยผมมองว่า ความเด็ดขาดของเขาจุดเด่นของเขาเลยก็คือเกมรุกสามคนนั่นแหละ กักโป นูนเยส แล้วก็ซาร่านั่นแหละ ส่วนตรงกลางเนี่ยพึ่งพาไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ดีเลยก็คือแบ็กสองข้าง ซึ่งปีนี้ลิเวอร์พูลจะใช้บอล cross นะครับ แล้วก็ early cross จากแบ็กสองข้างบ่อยมาก โดยหวังการทำประตูของโชต้า นูนเยส กักโป อะไรเงี้ยจากลูกโหม่งลูกกลางอากาศอะไรครับ ก็เป็นความหลากหลายอย่างหนึ่งที่ทำให้ลิเวอร์พูลขึ้นที่หนึ่งตอนนี้นะ ฝั่งของนิวคาสเซิลวันนี้ก็จะมาในแผน สี่ สาม สาม เหมือนกันนะ ผู้เล่นที่คาดเนี่ยก็โกมาตินดูลาฟกาหลังสี่ ทิปเปียฟาเบียนแชร์ สเวนบอตแมน แล้วก็แดนเบิร์น โกเนี่ยดูลาฟกาเนี่ยถึงจะเป็นโกสำรองก็จริง แต่ว่าฟอร์มการเล่นอะไรก็ไม่ได้ถือว่าแย่นะ แผงเกมรับของนิวคาสเซิลเนี่ยนัดกันฟอร์มตกหมดเลย ขนาดตัวชัวร์ๆอย่างทิปเปียยังแบบพลาดยังแบบอะไรแบบเยอะมากอะ่ะ หลักๆนิวคาสเซิลเนี่ยที่ทำแต้มหล่นหายเยอะมากๆในฤดูกาลนี้นะก็คือแผงหลังที่แบบเอาแน่เอานอนไม่ได้เลย กลางสามวันนี้ใช้ชอลองซาฟบูโน่กิมาแล้วก็เจอริงตัน ตรงกลางเนี่ยโหต้องบอกว่าบูโน่กิมาไลนี่โคตรพ่อโคตรแม่แบกทีมเลยนะ เกมรุกสามวันนี้ใช้อีซัก อันโทนีกอร์ดอน แล้วก็มิเกลอเมลอน คาดการรูปเกมวันนี้นะ ผมมองว่านิวคาสเซิลเนี่ยจะพังต่อเนื่องพังแล้วพังอีก เพราะว่านักเตะมีให้ใช้น้อย แล้วสิ่งที่เห็นได้ชัดเลยคือนักเตะนิวคาสเซิลเนี่ยมีอาการล้ามากๆ ตัวเปลี่ยนไม่มีนะครับ เล่นได้เต็มที่จากช่วงก่อน Boxing Day เนี่ยเด็กนักเตะนิวคาสเซิลเนี่ยเล่นได้เต็มที่ประมาณ เจ็ดสิบ นาที ตอนนี้ผมให้นักเตะนิวคาสเซิลเนี่ยเล่นได้เต็มที่ประมาณ หกสิบ นาที อีก สามสิบ นาทีที่เหลือแย่ ร่างกายมันล้าจัดมันไม่ไหว นักเตะในทีม squad มันน้อยนะ ส่วนลิเวอร์พูลนักเตะในทีม squad ก็น้อยแต่ก็ยังเยอะกว่านิวคาสเซิลน่ะ แล้วก็โชคดีของลิเวอร์พูลอย่างตรงที่ว่านักเตะตัวสำรองเนี่ยสามารถทดแทนนักเตะตัวหลักได้ เพราะฉะนั้นคิดว่าวันนี้รูปเกมเนี่ยด้วยความที่ลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นบอล entertain แล้วก็เป็นทีมที่เน้นเกมบุกเป็นหลัก ผมว่าถ้าวันนี้ลิเวอร์พูลเน้นโยนใส่นิวคาสเซิลเกมน่าจะยาก แต่ถ้าเน้นเจาะจากตรงกลางเข้าไปอ่ะเกมน่าจะง่าย คิดว่าด้วยความที่มันสมองเจอร์เก้นคล็อปอ่ะไม่น่ายากเกินไปที่ลิเวอร์พูลจะเอาชนะนิวคาสเซิลในบ้านตัวเองได้นะครับ สัก สองศูนย์ แล้วกัน อาร์เซนอลพลาดให้คุณแล้วนะ คุณอย่าพลาดอีกนะ คุณล้อเขาไว้เยอะนะ พวกแฟนบอลลิเวอร์พูลนะ อย่าพลาดนะ